อ่าจุดจุด ครับสวัสดีครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาเที่ยวสวนครัวข้างบ้านพาเพื่อนๆชมสวนครัวข้างบ้านที่ช่างตีปลูกไว้ วันนี้ช่างตีไม่ได้ไปทำงานครับฝนตกเช้าไปหาหมอมาเดี๋ยววันนี้ชมสวนครัวกันนี่มาเนาะวันนี้เลยที่ปลูกไว้ นี่ เนี่ยครับ นี่ ผลงาน ใบยี่หร่า กำลังแตกกอสวยไหมดูใกล้ๆนี่เห็นไหม นี่
ใกล้ๆเห็นแล้ว
อ่าใบยี่หร่าสวยงามมากนี่ชะอม มามานี่ สวนครัวข้างบ้านพริกกำลังงาม นี่มะเขือเทศนี่ คำเทศมัน
อ่ำที่
นี่มาดูตรงนี้อ่ะยืนอยู่ตรงนี้อ่าถ่ายให้ดีๆนี่ฟักทองครับ ฟักทองกำลังทอด ทอดยอดแล้วครับนี่ฟักทองสวยงามมาก เห็นไหมเห็นฟักทองไหม
ไม่เห็น
เนี่ยฟักทองเนี่ยอ่ะแค่นี้ถ่ายดิถ่าย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออมาทางนี้นี่ สวนครัวเล็กๆกะเพรา กะเพราปลูกไว้เต็มเลยครับเพื่อนๆข้างบ้านนะครับเนี่ยงามมาก เนี่ยสวนครัวเนี่ย นี่ นี่ ฟักทองเยอะแยะฟักทองปลูกไว้เต็มเลยครับ วันนี้เป็นวันว่างๆนะครับ มีชะอมอีกต้นหนึ่ง สวนครัวข้างบ้านสวยไหม
สวย
นี่กล้วยกำลังลงไว้หลายหน่ออยู่ นี่มานี่มานี่ดูนี่ เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวตรงนี้นี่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 ดูนี่มะละกอกำลังงามเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
นี่มะละกอกำลังงาม มีมะละกอแล้วก็มีนี่ดูใกล้ๆที่มีก้าพริกด้วยนะเนี่ย
ดิ้ง
นี่เนี่ยพริกกำลังขึ้นพริกกำลังขึ้น ดูกล้องดีๆ ถ่ายดีๆ มีแตงไทยด้วยมาปลูกแตงไทยไว้เนี่ยเห็นไหมเห็นต้นแตงไทยไหมเนี่ย เนี่ยต้นแตงไทยกำลังงาม ฟักทองเยอะแยะนู่นฟักทอง อืมมาอย่างนี้แหละ มะพร้าวก็มี มะพร้าวข้างบ้านก็มี นี่ฟักทองมาอย่างนี้เลยฟักทอง สวนครัวข้างบ้านครับ นี่ ใบแมงลักก็กำลังขึ้นนี่ สวยงามสวนครัวเอาไว้กินข้างบ้านเยอะแยะครับนู่นถ่ายไปอย่างนู้นนะ อ่ะยืนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวปู่เดินมานี่ นี่เลยเพื่อนๆนี่เยอะแยะ นี่กะเพรา สวยงามมากไม่ต้องไปซื้อใครเขากิน ใช่ไหม เออของเราเยอะแยะ นี่มาดูพริกมาดูพริก โอ้พริกกำลังงามเลยเนี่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 ยถ่ายรูปพริกดินู่นน่ะพริกเยอะแยะเห็นไหม เห็นพริกไหม
เห็น
โอ้เยอะแยะเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ปลูกไว้ที่ปลูกปลูกไว้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นอ้อยเนี่ยอ้อยอ้อยกำลังขึ้นหน่อเนี่ย นี่อ้อยเนี่ยแถวนี้เป็นอ้อยหมดเลยปลูกปลูกไว้ เนี่ยเนี่ยนี่ชะอม อมตะไคร้มีกินเยอะแยะเอ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะปิด